สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ผม เป็นวิดีโอต่อจากที่ผมบอกว่าจะทำ off run โอเคแล้ว คือ ผมเพิ่งคิดได้ จากก่อนหน้านี้ผมเคยทำวิดีโอตัวนี้ ก็คือ วงจรการทำ กันขโมยมอเตอร์ไซค์นะแบบง่ายๆ ที่ผมวาดไว้ โอเคเราจะทำสวิตช์ลับกันตรงคอยจุดระเบิดก็โอเคครับมันก็ดันมาตรงกับตรงนี้ เนี่ยเราก็ทำสวิตช์ลับนะอาจจะอยู่ข้างๆแถวๆนี้กันขโมย ก็ เหมือนกันกับวิดีโอก่อนหน้านี้ครับคือถ้าเราตัดการทำงานแล้วก็ คนโจรก็ใช้กุญแจผีเสียบ เปิด PGM ทำงานแต่ว่า โอเคครับแน่นอนสตาร์ทไม่ติดอยู่แล้วเพราะว่าไฟฟ้าไม่สามารถไหลครบวงจร โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ แค่นี้แหละครับที่จะพูดถึง <laughs> ทำสวิตช์ลับผมก็ขอโทษจริงๆไม่ว่าไม่ได้ทำ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ